ขั้นตอนการรับประทานข้าวอบหม้อดิน มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ดมกลิ่น เราจะดมกลิ่นความหอมของข้าวอบก่อนค่ะ ขั้นตอนที่สอง แซะข้าวตัง ทำการแซะแผ่นข้าวตังที่อยู่ด้านล่าง พลิกแผ่นข้าวตังด้านล่างขึ้นมา สัมผัสได้ถึงความกรอบหอมของข้าวตังที่ใช้ข้าวหอมมะลิแท้ค่ะ ขั้นตอนที่สาม เท ทำการเทน้ำซอสสูตรพิเศษที่เตรียมไว้ เทลงให้ทั่วทั้งหม้อดินค่ะ ขั้นตอนที่สี่ คลุก ทำการคลุกข้าวอบทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ และขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนสุดท้าย ชิมลิ้มรสความกรอบของข้าวตัง และความอร่อยที่เข้ากันของซอสและอาหาร ทั้งนี้สามารถเติมซอสพริกเผ็ดสูตรพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์ของเรา เพื่อเพิ่มความอร่อยที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ